สวัสดีน้องๆ และพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ พี่ชื่อว่าพี่อุ่นใจนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่จัดขึ้นโดยโครงการ HalfBook นะคะ เป็นโครงการที่เกิดขึ้นโดยพี่แม็กและเหล่าอาสาสมัครเพื่อที่จะสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้นะคะ ผ่านการอ่านนิทาน แล้วก็ทำกิจกรรม DIY โดยกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะ EF หรือ Executive Functions นะคะ ทักษะนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการกระบวนการความคิดความรู้สึกแล้วก็การกระทำนะคะ ทักษะนี้จะสำคัญต่อการที่ทำให้น้องๆได้รู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็บริหารจัดการตัวเอง แล้วก็จัดการระบบความคิดความรู้สึกของตนเองได้นั่นเองค่ะ ครั้งนี้นะคะ พี่อุ่นใจได้นำเรื่องพี่น้อง 999 ตัวที่แต่งโดยเคนคิมุระและวาดภาพประกอบโดยยาสุนาริมุราคามิมาฝากน้องๆกันค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลย ในฤดูใบไม้ผลิแม่กบได้วางไข่จำนวน 999 ฟองไว้ในนาข้าว เมื่อน้ำในนาอุ่นขึ้น ลูกอ๊อดก็ฟักตัวออกมาจากไข่ แต่ทว่ายังเหลือไข่อีกหนึ่งใบที่ยังไม่ฟักตัวออกมา ไข่ใบนั้นเป็นไข่ใบแรกที่แม่กบวางไข่ไว้ จึงเรียกว่าเป็นไข่ของพี่ชายคนโตสุด แม่กบเห็นดังนั้นจึงเอาหูไปแนบข้างๆไข่ แล้วแม่กบก็ได้ยินเสียงกรนเบาๆ ครอก ฟี่ ครอก ฟี่ แม่กบได้ยินเสียงกรนเบาๆดังมาจากไข่ใบนั้น แม่กบจึงอุทานออกมาว่า แย่จริง เป็นพี่ชายที่ช่างตื่นสายเหลือเกิน1 เดือนผ่านไป แม้ว่าน้องๆจะกลายเป็นกบ มีมืองอกออกมาแล้ว แต่พี่ชายก็ยังคงนอนหลับ ส่งเสียงกรนเบาๆ ครอก ฟี่ ครอก ฟี่ ไข่พี่ชายก็ยังคงโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้นเรื่อยๆ แต่แน่นอนว่ายังคงเป็นไข่อยู่ จนในที่สุดแม่กบก็โกรธ และปลุกพี่ชายด้วยเสียงดังว่า ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว เมื่อถูกแม่กบดุเข้า พี่ชายเลยฟักตัวออกมาเป็นลูกอ๊อด น้องๆดีใจที่ได้เห็นพี่ชายกลายเป็นลูกอ๊อดตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม พี่ชายมีขนาดตัวที่ใหญ่ ใหญ่กว่าน้องๆอีก 998 ตัวเลยล่ะ อยู่มาวันหนึ่งก็มีงูเข้ามาในนาข้าว งูตัวนั้นชอบกินลูกอ๊อดกับลูกกบมาก ในขณะเดียวกันนั้นเอง พี่น้องทั้ง 999 ตัวก็กำลังเล่นซ่อนหากันอยู่ในพงหญ้าของทุ่งนา โดยมีพี่ชายเล่นตามหาน้องๆที่ซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ พงหญ้าสีเขียวช่วยพรางสีลูกกบที่มาซ่อนตามพงหญ้าไว้อย่างดี ระหว่างที่พี่ชายกำลังตามหาน้องๆอยู่ในจุดนั้น กำลังตามหาน้องๆอยู่ในจุดนี้ ก็ได้ยินเสียงใบไม้ดัง สวบ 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 พี่ชายได้ยินเสียงนั้นจึงคิดว่าเป็นเสียงที่มาจากน้องกบที่หลบอยู่ในพงหญ้าอย่างแน่นอน อะ เจอแล้ว ออกมาเลยนะพี่จับได้แล้ว แต่เมื่อพี่ชายกบเข้าไปใกล้ๆ ก็ปรากฏเป็น แฮ่ น่าอร่อยจัง จับกินซะเลยดีไหมเนี่ย งูที่แอบอยู่ในพงหญ้า พุ่งตัวออกมา หวังจะกินพี่ชายเป็นอาหาร พี่ชายตกใจจึงร้องออกมาด้วยความกลัว น้องๆที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงรวมตัวกันไปช่วยพี่ชาย ทั้งหมดช่วยกันดึงหางของงูตัวนั้น แต่ทว่า เพียงงูตัวนั้นสะบัดหางเพียงนิดเดียว ลูกกบทั้งหมดก็กระเด็นออกไปจนหมดเลย เมื่อเจ้างูสะบัดลูกกบที่เหลือออกไปจนหมดแล้ว ก็ว่ายน้ำตามพี่ชายไปติดๆ พี่ชายที่ว่ายน้ำหนีอยู่ก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย ว่ายโซเซไปทางนู้นที ว่ายโซเซไปทางนี้ที พี่ชายคิดว่าถ้ายังคงว่ายน้ำหนีแบบนี้ คงต้องถูกเจ้างูกินแน่ๆ จึงคิดแผนหลอกให้เจ้างูว่ายวนไป ว่ายวนมา ว่ายวนไปวนมา จนลำตัวของเจ้างูผูกกันเป็นปม ในที่สุดพี่ชายก็สามารถเอาชนะเจ้างูตัวนั้นได้ แล้วเจ้างูตัวนั้นก็ไม่โผล่กลับมาที่ทุ่งนาแห่งนี้อีกเลย เหล่าบรรดาพี่น้องทั้ง 999 ตัว ต่างพากันร้องเพลงกบ อบอบอบ อบอบอบ กันอย่างมีความสุข และใช่ เมื่อไม่นานมานี้ พี่ชายโตกลายเป็นกบที่สมบูรณ์แล้วนะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องพี่น้อง 999 ตัวเป็นยังไงกันบ้างคะนิทานที่พี่อุ่นใจเลือกมาอ่านในวันนี้สนุกกันไหมคะเด็กๆ พี่อุ่นใจคิดว่านอกจากเรื่องความสนุกสนานเนี่ยเด็กๆก็อาจจะได้ความรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของกบเนาะที่เขาจะเติบโตจากไข่กลายเป็นลูกอ๊อดแล้วก็กลายเป็นกบนะคะ ความสนุกสนานก็มีทั้งตลกนะแล้วก็ลุ้นใช่ไหมคะว่าจะโดนงูกินหรือเปล่านะคะ นอกจากนี้ก็ได้เรื่องความสามัคคีด้วยที่น้องๆเนี่ยเห็นความสำคัญ ของการที่แบบต้องไปช่วยเหลือพี่เวลาใครตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากเนี่ยเราก็ต้องแบบให้ความช่วยเหลือเนาะซึ่งก็เห็นชัดเลยในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องที่พี่อุ่นใจเห็นเนี่ยก็คือในตอนจบที่เขาพูดว่าพี่ชายได้โตกลายเป็นกบที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนการบอกเป็นในๆเนาะของนักเขียนที่เขากำลังจะพูดถึงว่า เวลาเราได้เริ่มต้นหรือว่าเราทำอะไรแล้วมันสำเร็จไปขั้นหนึ่งหมายถึงทำได้ด้วยตัวเองอะค่ะมันเหมือนเป็นการที่เราโตไปขั้นหนึ่งแล้วเนาะไม่ใช่โตแต่ร่างกายใช่ไหมแต่ทั้งความคิดความรู้สึกการกระทำของเราก็เติบโตไปพร้อมๆกันด้วยใช่ไหมคะก็หวังว่าน้องๆจะชอบนิทานเรื่องนี้กันนะคะต่อไปก็เป็นช่วงของกิจกรรม DIY กับพี่พันธ์นะคะวันนี้พี่พันธ์ก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้น้องๆทำกันนะคะน่าสนใจมากไปติดตามกับกิจกรรมพี่พันธ์ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆนะคะ พบกับพี่พันชูอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่พันชูนะคะ ก็มากับพี่อุ่นใจ เมื่อกี้พี่อุ่นใจนะคะ ก็ได้เล่านิทานไปแล้ว เดี๋ยวพี่พันชูก็จะมาพาน้องๆนะคะทำกิจกรรม DIY เช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาในชื่อตอนว่า รวมพลังพี่น้องอ๊บอ๊บ ว่าแต่อ๊บอ๊บจะคืออะไร พี่พันชูว่าน้องๆต้องรู้อยู่แล้วแน่ๆเลยค่ะ ว่าน่าจะต้องเป็นกบแน่นอนค่ะ ซึ่งวันนี้พี่พันชูจะมาพาน้องๆทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับกบ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปทำ DIY กันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์นะคะ ที่พี่เนี่ยเตรียมไปให้น้องๆนะคะ ก็จะมีตามนี้เลย พี่พันก็จะเจาะรูไว้ให้น้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้จะเว้นไว้เป็นดวงตาของเราเนาะ เริ่มแรกง่ายมากๆเลยค่ะน้องๆ แค่น้องๆนะคะนำกาวที่พี่เตรียมให้นะคะ บีบไปเลยค่ะ ทาไปที่จานกระดาษเลยนะคะ ทีละครึ่งก็ได้นะ ทำทีละครึ่งได้เราก็บีบสักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็เอากระดาษสีเขียวที่เป็นแผ่นเล็กๆนะคะ มาแปะแปะแปะนะคะ ให้ทั่วกระดาษค่ะ เราจะทำเป็นสีเขียวนะคะ ก็คือสีของกบนั่นเอง นี่เราก็แปะไปเรื่อยๆเลยค่ะ แปะตามช่องว่างนะ เราอยากจะแปะให้มันถี่แค่ไหน หรือว่าจะกว้างจะแปะยังไงก็ได้แล้วแต่น้องๆเลยนะคะ เราก็แค่บีบกาวแล้วก็แปะกระดาษไปค่ะ แต่ถ้าน้องๆเนี่ยไม่อยากจะทำกบใช่ไหมคะ เกิดถ้าแบบน้องๆเนี่ยจะไปทำเล่นกับเพื่อนๆในครั้งหน้านะคะ น้องๆก็แค่เปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีอะไรก็ได้ที่น้องๆต้องการนะคะ จะเป็นสีชมพู สีฟ้า สีส้ม หรืออะไรก็ได้นะคะ น้องๆอยากจะทำตัวอะไรก็แปะสีตามนั้นเลย อย่างตอนนี้เราจะทำกบกันใช่ไหมคะ เราก็จะใช้สีเขียวเป็นหลักค่ะ นี่นะคะ เราก็บีบกาวอีกครึ่งนึง แล้วเราก็ แปะกระดาษนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ ตามช่องว่างนะคะ มันอาจจะแปะได้ไม่มิดขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเราแปะให้พอรู้ว่าอันนี้คือสีเขียว คือสีผิวของกบนั่นเอง ที่เรา เตรียมกันไว้นะคะพี่พันธุ์ก็จะแปะไปเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแผ่นแล้วนะคะ ตรงไหนมีช่องว่างพี่พันธุ์ก็จะแปะใช้กระดาษจนหมดเลยนะคะ ที่เตรียมไป เดี๋ยวเราก็จะต้องปล่อยให้มันแห้งนะคะนำไปผึ่งไปเป่าไปพัดไว้ก่อนเนาะให้เวลากาวก่อน ต่อมาเราจะวาดดวงตากันค่ะ ให้น้องๆวาดเป็นโค้งๆเหมือนประตูเหมือนเดิมเลย ให้น้องๆวาดโค้งนะคะ ใช้ดินสอใช้อะไรก็ได้ ต่อมานำกรรไกรนะคะ ตัดตามทรงเลยค่ะ ตอนนี้น้องๆอาจจะให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยตัดก็ได้นะคะ เรามาระวังกันด้วยนะคะ เราก็จะตัดตามทรงเลยค่ะ ถ้ามันเบี้ยวน้องๆก็พยายามตัดให้เท่ากันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วต่อมาเราจะเอาสีดำนะคะ เป็นดวงตาด้านในค่ะ ขีดไปเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นเนาะ เพราะมันเป็นสีดำเหมือนกัน ให้เราพอเห็นก็พอนะคะ ว่าเราเนี่ยจะตัดเป็นวงกลมตามทรงประมาณนี้ น้องๆก็ ขีดให้เป็นเหมือนแบบว่าล่างๆสำหรับตัวเองนะคะ ให้เราเห็นคนเดียวก็ได้ แล้วเราก็ตัดตามทรงเลยค่ะ ตัดให้เป็นวงกลม หรือถ้าใครที่ เซียนแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ ใช้กรรไกรตัดเป็นวงกลมได้เลย ต่อมาน้องๆก็จัดแต่งนะคะ ให้มันถูกใจน้องๆ อยากจะให้ดวงตาของเจ้ากบเป็นแบบไหน ตอนนี้พี่พันธุ์ก็เตรียมไว้เสร็จแล้วนะคะ พี่พันธุ์ก็จะทากาวเอาตาดำนะคะ แปะไปที่ตาสีเหลืองๆค่ะ เราก็จะแปะกาวทั้งสองด้านเหมือนกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยให้มันแห้งนะคะ ให้กาวเนี่ยแห้งสนิทก่อนเพื่อเราจะมั่นใจว่ามันจะไม่หลุดออกจากกันนะคะ เราก็จะผึ่งไว้เหมือนเดิม กดๆให้มันแนบนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ดวงตาแล้ว ต่อมาพี่วันชูก็จะพับกระดาษสีแดงนะคะ พับครึ่งแบบนี้ เราจะทำแก้มของเจ้ากบกันค่ะ น้องๆอยากจะให้แก้มเป็นทรงไหนก็ได้ พี่พันธุ์เนี่ยอยากจะได้เป็นหัวใจ หรือจะวงกลมแล้วแต่น้องๆเลยนะคะ น้องๆก็ตัดตามทรงที่ตัวเองต้องการเลยค่ะ พี่พันธุ์จะเอาเป็นรูปหัวใจนะคะ เป็นแก้มแบบน่ารักน่ารักของเจ้ากบนะคะ พอเราซ้อนกระดาษกับเมื่อกี้แล้วตัดทีเดียวเนี่ย กระดาษมันจะได้2แผ่นเท่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่รวดเร็วขึ้น ตอนนี้พี่พันธุ์นะคะ ก็ที่แปะไว้เนี่ยเริ่มแห้งแล้ว พี่พันธุ์ก็จะแปะแก้มให้เจ้ากบกันดีกว่าแบบนี้เลย เราก็จะนำกาวนะคะ มาทาไว้ที่แก้มที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ พี่พันธุ์ก็จะบีบนะคะ บีบกาว แล้วก็แปะแก้มลงไปเลยค่ะ สองข้างนะคะ อยากจะแปะให้มันอยู่ส่วนประมาณไหนก็ได้นะคะ เอาที่น้องๆชอบเลย เราก็จะแปะกาวนะคะ ทั้งสองข้างเหมือนกันเลยตอนนี้ แล้วเราก็จะรอให้กาวแห้งเช่นเคยค่ะ ช่วงที่เรารอนะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะว่า เราจะแปะตายังไงดีเราจะแปะด้านบนแบบนี้หรือว่าเราจะเอาให้แบบว่าดวงตาเนี่ยวางเป็นยังไงประมาณไหน หรือจะไว้ด้านหลังดี แต่พี่พันธุ์เนี่ยชอบไว้ด้านหน้านะคะ พี่พันธุ์ชอบแบบนี้มากกว่า พี่พันธุ์ก็จะกะเอาไว้ค่ะว่าเดี๋ยวพี่พันธุ์ชูนะจะแปะกาวตรงนี้เพื่อให้ดวงตาอยู่ตรงนี้เราก็จะบีบกาวเลยค่ะ พอเราเล็งไว้แล้ว แล้วเราก็แปะลงไปเลยค่ะ ให้ตาอยู่ด้านบนนะคะ นี่คือตาของเจ้ากบนั่นเอง อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ บีบกาวนะคะ แล้วก็แปะไปที่จานกระดาษที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ น้องๆสามารถทำตาเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ทำตามที่น้องๆชอบตามจินตนาการได้เลย พี่พันธ์ก็จะเช็คว่า เอ๊ะ ตอนนี้กาวเราแห้งหมดหรือยังนะ ทุกๆส่วนเลย เดี๋ยวเราจะเติมปากให้เจ้ากบสักหน่อย พี่พันธ์นะคะ เอาดินสอสีดำนะคะ มาขีดขีดค่ะ ให้เป็นรูปโค้งๆหน่อย เหมือนเป็นปากแบบว่ายิ้มยิ้มเจ้ากบยิ้มยิ้มหน่อย ก็สามารถวาดปากได้ตามใจชอบเลยนะคะ ต่อมาเราจะพลิกด้านค่ะ ตะเกียบที่พี่พันธ์นะคะ เตรียมไปให้น้องๆนะคะ นำมาไว้ที่ด้านซ้ายมือค่ะ เราจะบีบกาวแล้วก็เอาตะเกียบแปะไว้เลยค่ะ ที่ขอบๆด้านซ้ายนะคะ หรือถ้าน้องๆอยากแปะด้านขวาก็ได้ เอาตามที่น้องๆถนัดนะคะ เราจะทำด้ามจับของหน้ากากกันค่ะ ในกรณีที่เราไม่มีสติกเกอร์หรือว่าไม่มีเทปนะคะ เราจะนำกระดาษบีบกาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดๆลงไปนะคะ ให้เหมือนกระดาษเนี่ยมาช่วยกาวนะคะ ให้แนบกันมากขึ้น เพื่อที่จะได้ให้ตะเกียบเนี่ยแปะอยู่แน่นมากขึ้นนะคะ เราก็ใช้เศษกระดาษนะคะ ที่เหลือจากการที่เราตัดดวงตาตัดแก้มอะไรเงี้ย นำมาแปะกับกาวนะคะ แล้วก็แปะทับลงไป แล้วก็กดขอบตะเกียบรีดให้มันแนบกับตะเกียบมากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้พยุงให้ตะเกียบเนี่ยแน่นๆกันเอาไว้นะคะ เราก็จะแปะจนเรามั่นใจค่ะว่า มันเริ่มแนบแล้ว ตะเกียบของเราจะต้องแข็งแรงยกหน้ากากขึ้นมาได้นะคะ เราก็จะกด เช็คไปก่อน ว่าเอ๊ะมันจะหลุดไหมนะเราต้องเอาให้แห้งก่อนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่งั้นกระดาษจะขาด แต่ถ้าใครมีสกอตเทปนะคะนำมาแปะแบบนี้ง่ายดายแป๊บเดียวไม่ต้องรอแห้งเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หน้ากากอบ
มาแล้วค่ะน้องๆ เมื่อกี้เราก็ไปทำกิจกรรม DIY กันมา เป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย พี่พันชูอยากจะเห็นอบอบของน้องๆแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่พันชูจะมาโชว์อบอบของพี่พันชูก่อน นี่นะคะก็คือกบอบอบของพี่พันชูค่ะ หน้ากากของพี่พันชูเอง น่ารักไหมเอ่ย อยากจะเห็นของน้องๆแล้วว่าเราจะมารวมพลังเป็นพี่น้องอบอบกันได้ไหม น้องๆอย่าลืมนำผลงานนะคะ มาอวดพี่พันชูแล้วก็พี่ๆในโครงการด้วยนะคะ สามารถส่งมา inbox นะคะ หรือว่าจะโพสต์ที่ใต้โพสต์เลยก็ได้นะคะ พี่ๆรอดูอยู่นะคะ ว่าเราจะมารวมพลังอบๆกันได้หรือเปล่า แล้วน้องๆจะทำน่ารักแค่ไหน อยากเห็นแล้วนะคะเนี่ย สำหรับวันนี้นะคะ น้องๆก็ได้ทำ DIY แล้วก็ได้รู้จักหนังสือนิทานกันไปแล้ว ถ้าน้องๆนะคะ อยากจะทำกิจกรรม DIY อีกนะคะ ก็อย่าลืมมากดติดตามเพจของเรานะคะ เจอกันทุกวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย